สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับผมนะครับสมานันท์แล้วก็น้องนนทพัฒน์นะครับหรือน้องแทน วันนี้เราจะคุยกันในหุ้นในกลุ่มโรงแรมนะครับ
ครับ
ต้องบอกว่าไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมา ถือว่าเป็น high season ในพอร์ตหลายๆ portfolio ทีเดียวในกลุ่มโรงแรม
ครับ
ไม่แน่ใจว่าภาพรวมพอเราผ่านช่วงโควิดมาเรียบร้อย หลายๆ portfolio มันเข้าสู่ช่วง high season โดยภาพรวมออกมาเป็นไงบ้างครับสำหรับในไตรมาสหนึ่ง
ครับ ก็สำหรับกลุ่มโรงแรมนะครับ quarter หนึ่งเนี่ยรายงานกำไรออกมาอยู่ที่ราวๆสัก สามร้อย ล้านบาทนะครับ ถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยจากขาดทุน สี่พัน กว่าล้านบาทเนี่ยก็ถือว่าฟื้นตัวค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถ้าเทียบจากไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยไตรมาสที่ผ่านมาประมาณ สองพัน ล้านบาทนะครับก็ถือว่าลดลงค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อืม
นะครับ ตรงนี้เนี่ย ผลประกอบการเนี่ยถือว่าออกมาต่ำกว่าที่เราคาดเล็กน้อยนะครับ หลักๆจากต้นทุนค่าแรงค่าไฟที่เพิ่มขึ้นนะครับเราก็จะเห็นได้ว่า Margin เนี่ยอาจจะต่ำคาดหน่อย แล้วก็ เอส จี แอนด์ เอ เนี่ยก็อาจจะสูงคาดหน่อยนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยถือว่าไม่ได้แย่มากนะครับ ก็ก็ยังเห็นการฟื้นตัวดี year on year อยู่ อย่างที่บอกนะครับว่าโรงแรมในหลาย ๆ ภูมิภาคเนี่ย โรงแรมในไทย โรงแรมยุโรป หรือแม้กระทั่งธุรกิจร้านอาหารเนี่ยที่มันก็ติดกับธุรกิจโรงแรมนะครับ ก็ถือว่าเห็นการฟื้นตัวค่อนข้างดีหลังสถานการณ์เนี่ยกลับมาเป็นปกติแล้ว ในขณะที่การลดลง Q on Q เนี่ย
ครับ
อยากจะให้นักลงทุนเนี่ยเอ่อเห็นภาพตรงนี้ก่อนว่าส่วนใหญ่ในกลุ่มเนี่ย weight หลักเนี่ยมันอยู่ที่ MINT นะครับ ก็เนื่องจากว่า quarter หนึ่งเนี่ยเป็น low season ของยุโรป ตรงนี้ก็เลยทำให้ลดลงค่อนข้างมาก Q on Q ซึ่งไม่ได้เหนือความคาดหมายอะไร นะครับโดยสมมุติว่าถ้าเรามองแยกรายตัวเนี่ยก็หุ้นที่มี weight โรงแรมในไทยค่อนข้างเยอะเนี่ยก็จะฟื้นตัวค่อนข้างดีนะครับ โดย CENTEL เนี่ยเห็นการฟื้นตัวดีสุดเลย เพราะว่านอกจากจะมีโรงแรมในไทยเนี่ยก็มีมาลดีฟที่เป็น high season ด้วยนะครับ แล้วก็เอราวัณเนี่ยรองลงมา แล้วก็ตัวที่กลางๆหน่อยเนี่ยจะเป็น เอส เอช อาร์ นะครับ เนื่องจากว่ามีทั้งไทยมีมาลดีฟแต่ก็มี weight ยู เค เนี่ยดึงลงมาหน่อยนะครับ แล้วก็ส่วนตัวที่อ่อนแอที่สุดเนี่ยก็จะเป็นมินนะครับ
อืม
ว่าส่วนใหญ่เนี่ยโรงแรมอยู่ในยุโรปครับ
แต่ถ้าเกิดเรามองข้ามไปไตรมาสสองเอง เข้าใจว่าในแง่ของ seasonality ของการเป็น high season ในแต่ละ
ครับ
location มันก็จะเปลี่ยนไป
ใช่
พอไทยเองมาลดีฟเองมันจะเริ่มเข้าสู่ช่วง low season
ครับ
ในขณะที่ยุโรปมันจะพลิกกลับมาเป็นช่วง high season
ใช่
แสดงว่า player ในแง่ของตัวไตรมาสสองเองดูแล้วอาจจะเปลี่ยนหรือเปล่าครับความบนความน่าสนใจที่จะเกิดขึ้น
ใช่ครับ ก็ใน quarter สองเนี่ยมันก็จะพลิกเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่อยากให้อ่าเป็นภาพรวมก่อน ถ้าสำหรับภาพรวมเนี่ยผลประกอบการเนี่ยยังจะเป็นภาพเดิมสำหรับ
ครับ
year on year ก็คือทุกภูมิภาคเนี่ยจะฟื้นตัวดีจากปีที่แล้วครับ
ครับ
ไทยยุโรปร้านอาหารเนี่ยฟื้นตัวดีหมดนะครับ ในขณะที่ Q on Q เนี่ยเราจะเห็นการเติบโตฟื้นมาค่อนข้างสูงเลยนะครับ หลักๆก็คือหนุนหลักจากโรงแรมในยุโรป
ครับ
ที่จะเป็น high season นะครับ ในขณะที่โรงแรมในไทยหรือมาลดีฟเนี่ยจะเริ่มเข้าสู่ low season แล้วก็จะเริ่มอ่อนตัวลง ถึงแม้ว่า seasonality เนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนปีก่อนๆนะครับเราเพราะว่าเราคาดว่ามาจากว่านักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเริ่มทยอยเข้ามา นะครับแล้วก็มีโครงการเรื่องเราเที่ยวด้วยกันด้วย แต่โดยรวมเนี่ย
อืม
ผลประกอบการในโรงแรมไทยเนี่ยก็ยังจะอ่อนตัวลงอยู่ Q on Q นะครับ
อืม
สมมติว่าถ้าเราแยกดูกันเนี่ยก็อย่างที่บอกไปก็ MINT เนี่ยน่าจะเห็นเด่นสุดเลยนะครับฟื้นตัว year on year Q on Q นะครับในขณะที่ CENTEL เอราวัณเนี่ยก็อาจจะเห็นย่อลงมาหน่อยอ่อนตัว Q on Q นะครับตาม seasonality แต่ก็ยังฟื้นตัวดี year on year ส่วน เอส เอช อาร์ เนี่ยอาจจะ เหนื่อยหน่อยนะครับเนื่องจากว่ามีโรงแรมในมอริเชียสใช่ไหมครับเอ่อ
ที่มีการปิดชั่วคราว
มีการปิดตัวไปก็สำหรับ เอส เอช อาร์ เนี่ยเราอาจจะเห็นผลประกอบการเป็นขาดทุนครับ
โอเคเพราะฉะนั้นภาพคือโดยภาพรวมแบบเป็นการฟื้นตัวต่อเนื่อง
ครับผม
คีย์หลักๆก็คงเป็นเรื่องของตัวรายได้แต่เข้าใจว่าเรื่องต้นทุนที่มันถูกกดดันในแง่ของไตรมาสหนึ่งก็น่าจะยังมีผลต่อเนื่องเข้ามาเหมือนกันในไตรมาสสอง
ครับ
แต่รวมๆก็ยังอยู่ในภาพที่เอ่ออยู่ในความคาดหมายของในแง่ของเราเองหรือตัวของตลาดก็ก็มองกัน
ใช่ ใช่
ใช่ไหมครับ
ครับผม
อย่างนี้ถ้าเรามองภาพทั้งปีปีนี้เนี่ยเทียบกับปีที่แล้วซึ่งปีที่แล้วมันยังมีภาพของโควิดผสมอยู่แต่ปีนี้ถ้ามองง่ายๆคิดว่าไม่น่าจะมีนัยยะของคำว่าโควิดมาแล้ว
ครับ ครับ
เออถ้ามองสถานการณ์แบบนี้เองคิดว่าโดยรวมเนี่ยถ้าเราเทียบกับปีที่เป็นเป็นปีก่อนโควิดก็คือปีสองพันสิบเก้าใช่ไหมครับ
ครับ
มันมีโอกาสแล้วหรือยังที่ปีนี้ในแง่ของกำไรจะกลับไปถึงในเลเวลตรงนั้นแล้ว
ครับก็สำหรับปีนี้นะครับปี สองพันยี่สิบสาม ผมเรียกว่าเป็นปีแห่งการฟื้นตัวเลยนะครับกำไรจะเห็นการฟื้นตัวค่อนข้างมากอยู่ที่ราวๆสัก
อืม ครับ
แปดพัน กว่าล้านบาทนะครับก็ถือว่าโตประมาณ สาม เท่าตัวเลยจากปีที่แล้ว
ครับ
ซึ่งถ้าตอบคำถามพี่นันเนี่ยถ้าเทียบกับ pre-covid เนี่ยมันคือจะกลับมาใกล้เคียงระดับ pre-covid พอดีเลย
อืม
นะครับก็คือทุกภูมิภาคเนี่ยฟื้นตัวหมดแล้ว
ครับ
นะครับโดยภูมิภาคที่ฟื้นตัวเด่นที่สุดเนี่ยก็คือจะเป็นในประเทศไทยนะครับหลังนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยทยอยเข้ามา
ครับ
ครับผมก็ตัวได้หลักเนี่ยก็คือหลักๆเนี่ยมาจากรายได้ทั้ง occ rate หรือว่าอัตราการเข้าพักนะครับแล้วก็ด้านราคาด้วย
ครับ อืม
นะครับก็ตรงนี้เนี่ยพอ economy of scale มันได้เนี่ย margin ก็จะดีขึ้นเหมือนกันก็ชดเชยต้นทุนต่างๆได้
อืม
ครับผม
โอเคงั้นถือว่าเป็นปีที่ดีเนาะสำหรับธุรกิจโรงแรม
ใช่
แล้วแน่นอนมองไปข้างหน้าเราจะห่วงเรื่องของตัวค่าไฟซึ่งเราเห็นกันอยู่แล้วในยุโรปมันเริ่มลงในบ้านเราก็จะเริ่มลง
ครับ
พี่ว่าในตลาดของค่าไฟเองทุกคนอาจจะไม่ได้ซีเรียสในตรงนี้มากนักถึงแม้มันจะยังสูงอยู่แต่ก็มันเริ่มแนวโน้มอ่อนลงแต่ตัวแปรที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องค่าแรง
ครับผม
ไม่แน่ใจว่าเรามองในประเด็นนี้ยังไงครับสำหรับนโยบาย็นี้
ใช่ ก สำหรับค่าแรงนะครับก็อย่างที่เราคาดการณ์กันเนี่ยถ้าน่าจะเห็นการเพิ่มขึ้นเนี่ยก็น่าจะเป็นอาจจะเป็นช่วงปีหน้านะครับให้เห็นภาพง่ายๆก็กลุ่มที่โดนเนี่ยก็ส่วนใหญ่แน่นอนจะต้องเป็นกลุ่มที่เอ่อมีโรงแรมในไทยถูกไหมครับก็เรามองว่า
ครับ
จะโดนผลประกอบการกลุ่มเนี่ยโดยรวมเนี่ยประมาณสักเอ่อ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ได้นะครับก็คนที่โดนหนักๆเนี่ยก็จะมีคนที่อยู่ในสัดส่วนโรงแรมในไทยเยอะอย่างเอราวัณนะครับเบอร์หนึ่งเลยอาจจะโดนประมาณสัก
ครับ อืม
สิบหกเปอร์เซ็นต์
ครับ
เซ็นเทลรองลงมาประมาณสัก สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่ MINT กับ เอส เอช อาร์ เนี่ยเนื่องจากว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นภูมิภาคอื่นก็อาจจะโดนผลกระทบน้อยหน่อยนะครับประมาณสัก ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอเค งั้นดูทรงก็คือมีนัยยะของการโดนผลกระทบอยู่บ้างเพียงแต่ว่าภาพมันอาจจะเป็นปีหน้า ปีนี้คงไม่เท่าไหร่
ใช่
เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมก็ถึงถึงถึงให้เหตุผลว่าทำไม
ครับ
Sector Rating ของตัวธุรกิจโรงแรมเรายังมองเป็น bullish
ใช่ครับ
เราที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวไตรมาสสองที่ค่อนข้างเด่น ก็คือตัวของ
ครับ
MINT หรือภาพปีของ MINT ก็ค่อนข้างเด่น
ครับ
เราก็อาจจะมีผลกระทบเรื่องค่าแรงของตัวบ้านเราที่จะเพิ่มขึ้นในเลเวลที่ค่อนข้างจำกัดกว่าคนอื่น
ครับ
ก็น่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือก top pick ที่ที่น้องแทนน่าจะหยิบมาคุยกันในวันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ก็สำหรับเอ่อ top pick ของ sector นี้เนี่ยเราเลือกเป็น
ครับ
MINT นะครับอย่างแรกเลยก็
อืม
quarter สองเนี่ยก็ถือว่าฟื้นตัวค่อนข้างดีเด่นกว่าเพื่อนๆเลยนะครับแล้วก็การฟื้นตัวต่อเนื่องในปีนี้เนี่ยก็ไม่ไม่ไม่ได้แพ้คนอื่นเท่าไหร่
ครับ
ครับสมมุติว่าแล้วถ้าเรามาดูเนี่ยเอ่อดู valuation เนี่ยก็ยังถือว่าถูกกว่าโรงแรมในไทยค่อนข้างเยอะความเสี่ยงเรื่องค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยก็น้อยกว่านะครับก็ถือว่าผมมองว่าเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างน่าสนใจน่าสนใจในในช่วงระยะตอนนี้ครับ
โอเคได้ครับวันนี้ค่อนข้างครบถ้วนกับตัวธุรกิจโรงแรมนะครับยังไงเราสองคนขออนุญาตลาไปก่อนแล้วก็ติดตาม episode อื่นๆได้ต่อเนื่องนะครับสวัสดีครับ